Attack on Titan Vengeance ไม่ได้อัปเดตมาเกือบเป็นปีกว่าๆแล้ว ณ บัดนี้เขาได้อัปเดตมาแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะจ๊ะ กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โกโคลิฟิชโนมันจะมารีวิวอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Attack on Titan Vengeance นะครับ ว่าอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีอะไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับอัปเดตที่หนึ่งด่านป่าใหญ่ยักษ์ได้ทำการรีเมคใหม่แบบเบิ่มๆ อัปเดตที่สอง เพิ่ม เอ็น พี ซี เข้ามาใหม่ มีนามว่าโยฮาน หน้าที่ของ เอ็น พี ซี ตัวนี้นั่นก็คือ craft สิ่งของใช้ต่างๆ แต่ในการ craft สิ่งของนั้นท่านผู้ชมจะต้องมีชิ้นส่วนต่างๆ ที่เขาได้กำหนดไว้ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการ craft สิ่งของนะครับ ซึ่งในการ craft สิ่งของต่างๆกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ หก ชิ้นนะครับที่สามารถ craft ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่หนึ่ง เข็มทิศ ชิ้นที่สอง กล้องส่องทางไกลชิ้นที่สาม ผ้าพันแผล ชิ้นที่สี่ โคมไฟ ชิ้นที่ห้า ระเบิดเสียง และชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่หก กระเป๋าใบมีด อัปเดตที่สาม เพิ่มช่องเก็บของ Equipment ที่เอาไว้ใช้งานสำหรับสิ่งของที่เรา craft ไว้นะครับ ส่วนวิธีใช้งานนะครับ ก็เหมือนตอนใส่ skill นั่นแหละนะครับ อัปเดตที่สี่ เพิ่มอาวุธเข้ามาใหม่มีนามว่าซีซั่นสี่เกียร์ วิธีซื้ออาวุธชิ้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องจุติเลเวลตันให้ครบสามครั้งนะครับ ถึงจะสามารถซื้ออาวุธเกียร์ซีซั่นสี่ได้นะครับอัปเดตที่ห้า ปืนใหญ่บนกำแพงสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานปืนใหญ่บนกำแพงนั้นใช้งานอย่างไร โปรดรับชมคลิปนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก่อนว่าเป็นยังไง จะเป็น High Explosion เอ้ย Explosive ไอ้เหี้ย ฉันเรียกสะพิษเลย เป็น Explosive นะครับตอนนี้ อ่า โอ้ บั๊กอะไรวะเนี่ย อยู่ๆควันก็ออก ไป รีโหลดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอเค กด C อีกรอบเพื่อยิง เอ้ย เพื่อขับขี่ อ้าว หมุน ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเป็นการเคลื่อนป้อมนะ เอ ดี เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ส่วน W เงยขึ้น กด S ก็เงยลง อ่ะ ดูสิ กด Q เล็ง กดปุ่ม Q เพื่อเล็ง โอ้ เล็งได้ อืม กูจะยิงโดนไหมเนี่ย กดปุ่ม F ยิงโดนไม่น่าโห ยิงโดนยากว่ะ เอ้ย ต่อไปจากนะ อ่ะ วิธีออกก็กดปุ่ม C นะครับ ประมาณนี้เลย มาลองกระสุนหนึ่งร้อยบาทสิ Grab Shot นะครับ โอเคไปแบกแล้วทำไมกราฟิกมันกระจอกไปเลยวะนี่ขนาดปรับภาพสุดแล้วเนี่ยเอา reload โอ้ ออก grab shot จะเป็นกระสุนกระจายนี่หว่าน่าสนใจน่าสนใจ มาเล็งเลย grab shot ว่ามา เอามีคนเปล่าแล้วตัวนี้ตัวนี้ ยิงไปเลย โดนบอกว่าวะ ไม่โดนเหรอหรือมีคนฆ่าไปแล้วไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าแม่งเล็งยากว่ะ <laughs> ใครจะใช้ก็ใช้ไป เออมึงก็ยิงไปอัปเดตที่หก รีวายได้ขาย skill เข้ามาใหม่มีนามว่า Alertness ขายในราคา หกแสน บาท skill นี้มีความสามารถในการป้องกันตัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโดนไททันจับโดนไททันกระทืบโดนไททันกระโดดทับใส่ตัวเราแต่ในการป้องกันตัวนั้นมันจะป้องกันตัวอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเคเข้าใจแล้ววิธีการใช้งานมัน อัปเดตที่เจ็ดทุกครั้งที่ทำภารกิจอีเวนต์ปกป้องป้อมปราการจะมีเมนูขึ้นรับรางวัลด้วยนะครับนับจำนวนตัวไททันที่เราปราบไปด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูขึ้นรางวัลแบบเป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่เงินรางวัลนะครับผมแต่จะมีชิ้นส่วนที่เอาไว้ craft ของด้วยนะครับอัปเดตสุดท้ายนะครับอัปเดตที่แปดปรับปรุงเมนูร้านขายซื้อม้าและสามารถเปลี่ยนสีอานม้าได้ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Attack on Titan Vengeance นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่ออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเด้อ